สวัสดีจ้า เช้านี้สิพา มาอยู่ศูนย์เกษตรที่ข่อยเคยมาเก็บเห็ดเด้อจ้ะ นี่เพิ่นมาซอยกัน เมื่อคืนนี่สาเหตุที่ว่าน้ำมันขึ้นหลายเพราะว่าน้ำมันตันจ้ะ ท่อมันมีไม้มาตันน้ำ พอมีไม้มาตันน้ำก็เลยเฮ็ดให้ระบบน้ำระบายบ่เต็มที่จ้ะ พอน้ำระบายบ่เต็มที่ก็เลยเฮ็ดให้น้ำ นูนขึ้นบ้านนะจ้ะน้ำสิท่วมบ้านก็ว่าอยู่เมื่อคืนเป็นหยังน้ำคือขึ้นเอาขึ้นเอาเขาก็บ่ฮู้ว่าน้ำมันมาตันหม่องนี้นะคะมันมีแบบ ขอนไม้มันมาตันอยู่ นี่เพิ่นพากันซอยกัน พูนน้ำ พูนข้างวัดข้างเมรุพี่น้องท่วมหมดเอารถไหลฮอดโรงเรียนเข้าโรงเรียนหมด นี่สิมาแก้ปัญหาว่า ขอนไม้มันลอยมาตันหม่องน้ำ ถ้าเอาขอนไม้ออกบ่ได้นี่คือน้ำท่วมบ้านเลยจ้ะ เพราะว่า น้ำมันไหลบ่สะดวก เสียงน้ำก็สิดังแน่เด้อจ้ามาดัง ร่วมด้วยช่วยกันไป นี่ดีได้หมองนี่มันขาดนะคะมันบ่ขาดหมู่ข่อยยังจะหนักแห้ง มันขาดมันก็เลยขาดออกไปทั้งข้างอะนะจ้ะ พอขาดออกไปข้างนั้นปุ๊บน้ำมันก็เลยไหลเข้าวัด ปกติหมองนี้มันจะเป็นทางที่แบบว่าขั้นคู่น้ำอ่ะพูดมองพูดก็ขาดพูด ฟังทั้งสาพูดทั้ง หน้าวัดนั่นก็ขาดแล้วก็ขาดเนี่ยขาดสองหม่อง มันก็เลยได้ระบายน้ำออกนิดหน่อยจ้ะ แต่ก็บ่ถือว่าดีดอกแต่ว่าก็โอเคกว่าเก่าอยู่ โอ้ย มันคือสิได้เนาะเจ้านายเอ้ย ขอนบ่แม่นน้อยๆ ตอกเอ้ยมึงบ่ไล่ตาบ่
<laughs> ลายอยู่ครับพี่หายมันก็หมุนว่าโอบ ต้นไม้ต้นน้อยๆครับ
โอ้ยมันขอนใหญ่สมพอมันตันสม
ต้นทั้งต้นเลยครับ
บ่
รุ่นล่างมันนะครับโอ้ไง
โอ้ มันลอยมาจากของบักเอ็ดบ่หรือจังไหนวะ
แม่ครับมาเลยผม เอาออกไปแล้วรอบหนึ่งมีแต่ไม่น้อยก็เอาออกได้อยู่เจอของไงนี่
โอ้ยเจ้าของสิตกน้ำบ่แม่นหยังดอกเป็นห่วงคนน่ะเอาออกอ่ะ
ผมมากาวลงไปเลย
มันต้องเอาอันรถไอ้หยังก็มาดึง ย่านผู้ใดผู้หนึ่งตกลงไปมันอันตรายแห้ง
พูดแล้ว หอดวัดผม เห็นผม
วันนี้ได้มาเก็บเห็ดปวก เก็บสองดอก
ฮะ
เห็ดปวก เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งสองดอก ไป ของไผวะ โอ้ยนะ หันมาเบิ่งแหน่ ครีเอเตอร์นั่น
บ่หัน ลงไปแห้ง
บ่ ระวังมันตาลายได๋ มันอยู่กับน้ำมันอันตราย ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินเลาะเบิ่ง นี่เห็ดเพิ่น ดอกงามอยู่ตัว
มันออกปานใด